สวัสดีครับเกดนิสันบีเทลโตวารินชัมลาบนะครับวันนี้เกดจะมาพาลูกค้านะครับชมชมนิสันนาวาร่านะครับคิงแคปคาลิเบอร์ E6MT รุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่765,000บาทครับเดี๋ยวจะดูบริเวณด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับตัวนี้เขาจะเปลี่ยนกระจังหน้ารูปทรงใหม่นะครับจะเป็นรูปทรง อินเตอร์ล็อกนะครับตรงนี้มาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูดุดัดนมากขึ้นกับช่องลมขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับจะช่วยระบายความร้อนจากห้องเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสืออักษรน,นาวาร่าด้วยนะครับโลโก้ตรงนี้ก็จะมีกล้องอ l ราวิวมอนิเตอร์ซ่อนอยู่ด,ด้านล่างนะครับ เน้นความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้ารอบคันเลยนะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ Cross LED นะครับจะเป็นไฟ LED ทั้ง4ดวงเลยนะครับทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับมาพร้อมกับไฟ daytime running light ซึ่งจะมีให้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับครับสำหรับล้อแมกนะคะจะเป็นล้อแมกอลลอยขอบ17นะครับด้านหน้าจะเป็น disc brake นะครับพร้อมตัวระบายอากาศระบายความร้อนนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED และ,ะกล้อง360องศาอีกจุดหนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีบันไดข้างมาให้นะครับเป็นเป็นบันไดข้างสีดำนะครับมือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับสำหรับเรก รุ่นนี้นะครับมาทั้ง ABS BA EBD มาครบเลยนะครับในื่ระบบความปลอดภัยไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED นะครับรูปตัวนี้จะเป็นรูปตัว C ให้แสงที่สวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกด,ดวงที่3นะครับตัวนี้จะเพิ่มความชัดเจนกับรถที่ตามหลังของเรานะครับ มีบันไดฆ่าแอกันชนท้ายนะครับออกแบบใหม่เป็น2สเต็ปนะครับลูกค้าขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนขนาดถอยให้4จุดด้วยกันนะครับสำหรับฝาท้ายสำหรับนิสันนาวาร่ากลัก์ของนิสันนาวาร่าก็คือจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถล็อกฝาท้ายได้นะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง360องศาจุดที่4นะครับ สำหรับด้านในของห้องโดยสารนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบอินโมบิเลเตอร์นะครับเป็นป้องกันการโจรกรรมนะครับเพียงผู้ลูกค้าถือกุญแจในระยะไม่เกิน8ดครับสำหรับแผงประตูนะครับจะประกอบไปด้วยปุ่มปรับกระจกนะครับตัวนี้จะปรับมุมมองกระจกทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็ปุ่มพับกระจกนะครับตรงนี้พับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่มล็อกรถนะครับปุ่มปรับลด กระจกนะครับมาพร้อมกับที่เปิดจะเป็นโกเมียมนะครับตนนัวนี้เพิ่มความรูหราขึ้นนะครับเดี๋ยวชมภายในห้องโดยสารฝั่งผู้ขับขี่กันครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมนะครับที่หน้าจอ TFT ขนาด7นิ้วตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มควบคุมตรงนี้แล้วก็ปุ่มปรับลดระดับเสียงนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับจะเป็นปุ่มพุชคอนโทรลนะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปุ่มาการใช้คําสั่งงานด้วยเสียงนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุน,นะครับพวงมาลัยก็จะยุบตัวตัวนี้จะช่วยลดแรงกระแทกได้ดีนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ ปุ่มสตาร์ทจะเป็นแบบพู้ส start นะครับสำหรับกระจกมองหลังนะคะจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับถัดลงมาด้านล่างตัวนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอ,อาขนาด8นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็อนตโอโต้ได้นะครับสามารถเช็คก,กล้องรอบคันจากาขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้จะแสดงมุมมอง360องศานะครับ แล้วก็มุมมองด้านหน้านะครับมาพร้อมกับระบบ moving object detection นะครับก็คือจะช่วยตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับตัวนี้จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ลูกค้านะครับกดย้ำอีกหนึ่งรอบจะโชว์มุมมองฝั่งซ้ายมือของผู้ลูกค้านะครับประโยชน์ที่ได้รับก็คือเวลาลูกค้าเข้าจอดที่ฟุตบาทนะครับสามารถเช็คได้ว่าอยู่ในระยะาห่างจากฟุตบาทมากเกินไปหรือเปล่าหรือน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับตัวนี้เช็คได้นะครับ ส่วนกล้องมองหลังนะครับจะขึ้นอัตโนมัติเมื่อลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะครับถัดลงมาบริเวณนี้นะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิกสระซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิได้ต่ำสุดที่18องศาสูงสุดที่32องศานะครับด้านถัดลงมาตรงนี้จะเป็น Power Outlet ลตนะครับตัว usb aux นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มปุ่มปิดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนขณนะถอยด้านหลังนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อ่าแมนวนวล6สปีดนะครับแล้วก็ภายในที่พักแขนตรงนี้ก็จะมีพอร์ต USB ให้นะครับเป็น USBA USBC นะครับพร้อม Power Outlet อีก1จุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องเครื่องกันครับครับสำหรับเครื่องยนต์ของนิสสันนาวาร่าใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์2,300ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่163แรงม้านะครับแรงบิดที่403นิวตันเมตรนะครับตรงนี้ก็จะมีความประหยัดน้ำมันมนากขึ้นเคลนนะครับให้ความอัตราประหยัดน้ำอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่14 3กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเรามาดูบริเวณห้องโดยสารนะครับฝั่งข้างผู้ขับขี่ ตรงนี้ก็จะมีจุดยืดขึ้นให้ด้วยนะครับฝั่งผู้ขับขี่เบาะนั่งจะเป็นแบบซีโร่เกรวิตี้นะครับจะช่วยโอบสรีละของคุณลูกค้านะครับนั่งสบายนั่งทางไกลก็จะไม่เมื่อยล้านะครับมาพร้อมกับที่บังแดดและก็กระจกแสงหน้าให้ด้วยนะครับสำหรับแอร์ก็สามารถปรับหมุนได้360องศาเลยนะครับ หรับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารสำหรับแผงด้านข้างก็จะมีที่เปิดจะเป็นแบบโคลเนียมนะครับพร้อมกับช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับสำหรับแครบนะคะตัวนี้ช่องแครบตรงนี้จะเป็นที่เก็บชุดอะไรชุดแม่แรบชุดแม่แรงนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้จะมีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับห้องแคบตอนหลังถังน้ำมันนะครับจุได้ที่80ลิตรนะครับฝาท้ายที่บอกตอนแรกนะครับตัวนี้ก็สามารถล็อกได้นะครับตัวนี้จะติดตั้งเป็น กระบะไลเนอร์ให้เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็อาจะบรรทุกได้เยอะแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับครับสำหรับการนำเสนอนิสสันโนราคิงแคบ E อคาลิเบอของเกสวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็โทรหาเชสได้เลยนะครับหรืออยากทดลองขับนะครับก็สามารถติดต่อทดลองขับได้ที่ศูนย์นิสสันวาริมนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์เกตได้เลยนะครับ1 9 1 5 1 5 28 96ครับเดี๋ยวเกตจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับคนแก่งยากแค่ไหนก็ไม่หยุดที่จะไปต่อด้วยเทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทางกล้าเพื่อคนแก่งใหม่นิสสันนวรา